จนจะทนไม่ไหวแล้ว น้องมะนาวหวานพร้อมแล้วที่จะปล่อยพลังงานเธอพร้อมจะมาจัดหนักแล้ว
หนูอยากมาโชว์เฉยๆ
โชว์อะไรครับ
โชว์ทุกอย่างที่อยู่ในนี้ค่ะ
ถ้าอย่างนั้นแล้วก็ผมจะเปิดโอกาสให้คุณโชว์ทุกอย่าง
ได้ค่ะ
เพลงอะไรครับ
เพลงหนูนอนไม่หลับค่ะ สวัสดีค่ะ หนุ่มหล่อสาวสวยที่นอนไม่หลับมายกย้ายใส่สะโพกกันหน่อยเร็ว เป็นคนที่อายนะคะเต้นไม่ค่อยเป็นนะคะ สวัสดีประเทศค่ะ นอนไม่หลับ หัวใจมันกระสับกระส่ายนอนกัน ใจหายมาหลายสิบคืน หลับตาพันไปไอ้ต้องกระใจมีคนนำปืน มายืนมายืน เอาปืนจ้องแล้วจะยิงตรงนั้น ปืนจ้องแล้วจะยิงตรงนี้ แล้วจ้องปืนแล้วจะเล็งตรงนั้น จ้องปืนแล้วจะเล็งตรงนี้ว้ายหนูก็ต้องใจตื่น นอนไม่หลับหัวใจมันกระสับกระส่ายน้องนอนไม่ได้ร่างกายอ่อนเพลียเต็มที่ เธอพักไป หนูต้องใจ หนูฝันเห็นผี ทาน ทำหาแล้วจะตรงนั้น ทำหาแล้วจะปิดตรงเนี้ย ทำหาแล้วจับตรงนั้น ทำหาแล้วจับตรงเนี้ยว้ายหนูก็ต้องใจตื่น น้องนอนไม่หลับ น้องนอนไม่หลับไม่ไหล ร่างกายไม่ไหว ใจเป็น ตา หลับตาเห็นหมอรูปหล่อแล้วถึงเข็มเดินมา โชว์เข็มฉีดยา ทำท่าจะฉีดตรงนั้น ทำท่าจะฉีดตรงเนี้ย ทำท่าจะจิ้มตรงนั้น ทำท่าจะจิ้มตรงเนี้ยว้ายหนูก็ต้องใจตื่น แล้วเริ่มสนุกกันแล้วนะคะ
พ่อเลี้ยงจัดการ
เชิญพ่อค่ะเป็นยังไงบ้างคะลีลาแบบนี้
วันนี้หนูร้องได้สนุกสนานแต่ว่าจังหวะน่ะ มันจะปีนจังหวะไปหน่อยจังหวะเขาตกปั๊บหนูไปก่อนอย่างเงี้ยแต่ส่วนอื่นๆแล้วหนูทำได้ดีก็ขอให้
ขอบคุณค่ะ
พ่อครับ เขาเป็นนักร้องนำครับป่าครับ
นักร้องนำวง
นักร้องนำดนตรีครับ
ใช่ใช่
กลัวว่าดนตรีจะหลงครับ
ไอ้ดนตรีร้องเหมือนไม่เท่าไหร่อ่ะพี่เอาท่อนหนึ่งไปใส่ท่อนสี่เอาท่อนสี่ลงมาท่อนสาม เหมือนมันแบบว่ามันร้องอยากจะร้องยังไงก็เรื่องของไม่ต้องสนใจ
เพราะเวทีนี้เป็นของหนูไงคะหนูบอกแล้วไงหนูทำอะไรก็เรื่องของหนูค่ะ
แล้วอย่างนี้
แต่กรรมการไม่อยู่นะคะ
เขาทำอะไรเรื่องของเขาไอ้ที่เขามาพูดอย่างนี้แสดงว่า
เรื่องของเขามันต้องอย่างเงี้ยเหรอ
นึกยังไงมาสมัครวันที่สมัครคือ
ในเพจค่ะหนูชอบรายการชุมทางดาวทองอยู่แล้ว
ก็เลยอยากลองสักครั้งหนึ่งมาร้องเพลงครั้งนี้เป็นครั้งแรกเลยที่มาร้องเพลง
ครั้งแรกของที่เนี่ย
อ๋อค่ะก็ทุกอย่างจะรีบจะรนไปหน่อยเต้นเหมือนกันแต่จะบอกว่าเราไปเริ่มเรียนเต้นใหม่มันไม่สายค่ะแต่ว่าค่ะเพราะฉะนั้นเดี๋ยวมันจะจ้าว่าไงคะ
ให้อายุพรุ่งนี้ให้ไปเริ่มเรียนนะครับ43เพิ่งเริ่มเรียนเต้น80จะโยกไหวอะครับผม
ไม่จะบอกว่ามันไม่สายถ้าเราจะทำอาชีพนี้ต่อไปแต่ถ้าเกิดไม่เป็นแบบว่า entertain อะไรแบบนี้ก็ต้องมีการฝึกเหมือนกัน
แต่เป็นนัก entertainer ที่มีความตั้งใจ
ครับ
มองภาพรวมแล้วมันสนุกไงมันสนุกแบบหลุดหลุดรั่วรั่วเกินเกินขาดขาดไม่เป็นไรคุณได้ทำสิ่งที่คุณต้องการแล้วครับผม
ขอบคุณค่ะ
โอ้โหเนี่ย
พูดดีอะนี่
เพิ่งจะพูดดีนี่แหละนี่ติดต่อได้ที่ไหน
ยังไงคะ
Facebook ธัญรัตน์อุปการทั่วอาณาจักรและก็อนาคตไปต่างประเทศด้วยค่ะปีหน้าขอบคุณค่ะ
พี่มะนาวหวานนะคะ